ล่าสุดเลยประเทศบางแสนของเรามีก๋วยเตี๋ยวเรือมาเปิดเพิ่มอีกหนึ่งร้าน มีทั้งหมูและเนื้อมาแบบน้ำข้นๆเริ่มต้นแค่ถ้วยละ 29 บาท เกาเหลาหม้อไฟเนื้อคือดีมาก และเขายังมีเมนูจานเดียวอย่างกะเพราที่โคตรเด็ด ข้าวหมูแดงหมูกรอบฉ่ำๆ ขนมถ้วยนึ่งสดถึงกะทิถึงใบเตย และโคตรจึ้งร้านเป็นห้องแอร์นั่งกินเย็นสบายใจ รีบกด save แท็กเพื่อนกันเลยเพราะวันนี้ต้องพามาชูที่ร้านทองชิน ร้านเขาตั้งอยู่ติดกับถนนข้าวหลามใกล้ๆกับไฟแดงที่จะตรงลงหาดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ควรค่าสุดๆที่จะมาลอง บรรยากาศความสะอาดสะอ้านเราให้ไปเลย 10 คะแนนเต็ม ในส่วนของวัตถุดิบของก๋วยเตี๋ยวมีร้านเอา100 ล้านไปเลย คือน่ากินมากๆมาแบบน้ำข้นๆที่สำคัญมีให้เลือกกินทั้งหมูและเนื้อ เมนูกะเพราในร้านก็คั่วไฟแรงหอมกระทะ แต่ทีเด็ดเลยที่เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันคือตัวข้าวหมูแดง หมูแดงชิ้นใหญ่นุ่มๆราดน้ำมาฉ่ำๆและดูดีแถมยังได้นั่งกินในห้องแอร์เย็นสบายอีก เนี่ยไม่ตามมากินกันอดใจไหวหรอ งั้นชามแรกวันนี้ขอเริ่มด้วยก๋วยเตี๋ยว 29 บาท เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูชามเล็กที่ไม่ต้องปรุงเลย มาครบทั้งเส้นหมูตับลูกชิ้น รสชาติคือดีมากความเปรี้ยวความเผ็ดคือลงตัว เส้นหนึบหมูนุ่มเข้ากับซุปมากๆ และยังมีชามปกติอย่างชามเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น 69 บาท หมูลูกชิ้นตับหมูตุ๋นคือมาครบ เส้นบะหมี่ก็คือที่สุดที่ร้านใช้ของดีมาก มาในน้ำก๋วยเตี๋ยวข้นๆคักๆดูสิเคลือบทุกตัวเส้นเลยเราจะบอกว่าความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ชอบกินเผ็ดก็แค่เติมพริกผัดลงไป เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ดีมากๆควรค่าที่จะมาลองกัน และนอกจากนี้เขายังมีเซ็ตเกาเหลาหม้อไฟด้วยนะ และดูความเนื้อสไลด์มาชิ้นบางๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ความลายเนื้อความสดคือน่ากินสุดๆเอามาจุ่มกินแบบชาบูคือฟินมากๆ นอกจากนี้ในเซ็ตยังมีเนื้อหมักกับลูกชิ้นเนื้อให้ด้วย มาพร้อมกับโหระพาผักบุ้งถั่วงอก เพิ่มความหอมด้วยตัวกระเทียมเจียวและผักชีฝรั่ง เป็นหนึ่งเมนูที่ใครมาหลายคนแล้วก็อยากแนะนำเลย เนื้อก็คือนุ่มอร่อยสุดๆ ความอร่อยความข้นของซุปก็ดี เอามาสั่งเป็นเมนูเสริมในโต๊ะกันได้เลย ส่วนใครถนัดกินข้าวมากกว่าเส้นที่นี่เขาก็ทำถึง ที่เราสั่งมามีทั้งกะเพราหมูตุ๋นเนื้อนุ่มๆเปื่อยๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆคือดีสุดๆ แต่กะเพราเนื้อนี่ MVP เลย มารสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อนหอมกระทะราดพริกน้ำปลาลงไปแล้วกินคู่กับไข่ดาวก็คืออร่อยสุดๆเลยเป็นรสชาติกะเพราที่ดีและถูกต้องมากๆ แต่เราอยากจะกรี๊ดให้กับข้าวหมูแดง หมูแดงนุ่มๆชิ้นใหญ่ๆ มาพร้อมกับหมูกรอบที่ถูกต้องกุนเชียงและไข่ต้ม ราดน้ำที่มีความหวานหอมกลมกล่อมมาให้ฉ่ำๆโคตรอร่อยเลยจานนี้ ของกินเล่นเสริมที่ร้านนี้ก็มีทั้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อปิ้งที่เขาย่างมาให้กันแบบร้อนๆไส้กรอกแดงและเกี๊ยวทอดอันนี้ก็กินเพลินสุดๆยิ่งตัวเกี๊ยวทอดนะมากกรอบๆไส้ด้านในคืออร่อยมาก แถมยังมีน้ำตาลสดกับลำไยเกล็ดหิมะให้เติมความสดชื่นอีกแต่ที่เราไม่อยากให้พลาดกันเลยคือตัวขนมถ้วย เขาจะมีทั้งไส้ใบเตยและน้ำตาลโตนดทำได้ถึงเครื่องถึงกะทิสุดๆนึ่งกันใหม่ๆแล้วร้อนทุกวันให้ลูกค้าได้กินกันใหม่ๆ เราขอบอกเลยนะว่าดีมากๆ จะสั่งกินตอนรอก๋วยเตี๋ยวหรือสั่งกินปิดมืออันนี้ก็เพลินและอร่อยสุดๆเลยอะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเลยที่ใครอยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนแล้วอยากแนะนำจริงๆ วัตถุดิบดีราคาน่ารักมีให้เลือกกินทั้งเมนูเส้นและเมนูข้าว และเขาเปิดตั้งแต่ 11โมงถึง2ทุ่มครึ่งเลยนะ เนี่ยมาบอกพิกัดร้านอร่อยในบางแสนกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันได้เลย